สำหรับคุณดิฟธนพงศ์หรือว่าดิฟบอยสเกลค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องของอายุไม่เป็นอุปสรรคต่อความรักนะคะ เพราะว่าได้ประกาศแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ต้องบอกว่าความต่างนะฮะถึง ยี่สิบเอ็ด ปีด้วยกันนะครับ เตรียมที่จะสละโสดนะครับ โดยดิบสเกลนะครับ ล่าสุดก็ประกาศว่าวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ครับ จะควงแฟนสาวรุ่นน้องนะฮะอย่างโดนัทนะครับ ก็เป็นหลานสาวของคุณโด่งองอาจสิงห์ลำพอง หรือว่าผู้บริหารท่านหนึ่งของทาง อาร์ เอส นะครับ เข้าสู่ประตูวิวาห์นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ดูใจกันมา สอง ปีเต็มนะฮะ ที่สำคัญอายุห่างกันก็ร่วม ยี่สิบ ปีด้วย
ค่ะ
นะฮะ ก็ยินดีอีกหนึ่งคู่แล้วกัน
ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นี่ประกาศแต่งงานกับแฟนเด็กนะคะ
ครับ นะฮะ เอาละฮะจากเรื่องของ คู่ที่จะแต่งงานกันนะฮะมาถึงอีกหนึ่งคู่ดีกว่าฮะที่จับมือกันไปลงหน้าหน้าท้องนะฮะผมหมายถึงคุณโมอามีนานะฮะแล้วก็เพื่อนสนิทนะฮะอย่างคุณเมเปิลพัชชุดาครับ
ค่ะ นะ ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะนักแสดงสาวเซ็กซี่ทั้งสองคนค่ะ ก็ได้เดินทางไปที่วัดป้อมรามัน ตำบลสวนพริก อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้ากราบนมัสการพระครูเกษมจันทวิมลหรือว่าพระอาจารย์แดงเกจิชื่อดัง เจ้าอาวาสวัดป้อมรามัน พร้อมกับลงนะหน้าทอง เพื่อที่จะเสริมดวงนะคะ แล้วก็เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ
ถูกต้องนะฮะซึ่งทางโมก็ได้เปิดใจพร้อมกับเมเปิลนะครับว่าได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆนักแสดงว่าให้มากราบนมัสการนะครับอาจารย์แดงนะครับเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลนะครับและที่สำคัญเนี่ยจะทำให้ตัวเองเนี่ยอารมณ์ดีแล้วก็ยิ้มแจ่มใสพูดจาให้ไพเราะด้วยนะครับพร้อมทั้งยังต้องอย่าให้ศีลขาดด้วยโดยเฉพาะศีลห้านะครับแล้วก็ยังมีคาถาบูชานะครับให้นำไปท่องทุกครั้งก่อนที่จะทำงานหรือว่าทำอะไรก็ตามแต่ครับ
อืม ค่ะ อ่า